สวัสดีครับวันนี้จะมาแก้รูบิกอีกแล้วนะครับ
ครับผม
เรากำลังทำมั่วแล้วนี่นาฬิกาจับเวลาเหมือนเดิมครับ เราเที่ยวโรงเรียนบิลเซ็ตนะครับ พอมั่วได้ที่หรือยังครับ วันนี้เราจะมาใช้สูตรอะไรครับ
เซลจะใช้สูตรอะไรครับ
C flop ครับหรือ
C flop มันจะเร็วขึ้นไหมครับ
น่าจะเร็วขึ้นประมาณ39วินะครับ
โอเคนะครับเรียบร้อย
มั่วแล้วนะ อันนี้นาฬิกาจับเวลานะครับ
โอเค
ขอดูรูปแป๊บหนึ่งครับ
ถ้าพร้อมแล้วบอกพ่อนะครับเริ่มเลยนะ
ครับ พร้อมครับ
พร้อมนะครับ ไปแล้ว
โอ้โห C flop ไม่ค่อยนี้ด้วย
10 วินาทีแล้วครับ10 วินาทีแล้วครับ
C flop ไม่ค่อยเซียนนะครับ ไปเดี๋ยว
10 20แล้วครับ20 วินาทีแล้ว
อันสองจะเสร็จแล้วครับ
30แล้วครับ
โอ้โห เร็วจังครับ
30แล้วครับ37 38 39 40 41ไปเลยครับไปเลย
โอเคครับ
ไปต่อไปต่อ
มันไม่ค่อยเซียนนะครับ
ไปต่อไปต่อครับ ไปต่อเรื่อยๆ
เสร็จแล้วครับ
47ครับ
โอ้โห ก็ไม่ถือว่าเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่
เอาพยายามอีกรอบหนึ่ง
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกรอบนึงให้โอกาส อีกรอบหนึ่งนะ ครั้งแรกเมื่อกี้ให้วอร์มมือเฉยๆนะครับ
ให้โอกาส โอ้โห
47 วินะ47 วินะครับ จะได้สถิติใหม่ไหมวันนี้ วอร์ม
โห ถ้าได้สถิติใหม่ใช้ซีฟลอปเลย
โอเคเมื่อกี้ให้วอร์มมือ
ครับ
ดูก่อนพร้อม
ดูเรียบร้อยครับ เริ่ม
นะครับ8 10 11
อันนี้หาย
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 45 46 47เวลาเดิม
ไม่ทันครับ เสร็จแล้วครับ เวลาเดิมครับ เอ๊ะขอดูสถิติเวลาเดิมด้วยเท่าไหร่
40.7 40.6
เร็วขึ้นครับ เร็วขึ้น เอ้ยช้าขึ้น ช้าขึ้นนะ ช้าลง
อันนี้ 55.55อันนี้.47
อ๋อเร็วขึ้น โอ้โห
อ่ะ
เอาให้อีกรอบนึง
อีกรอบนึงครับอีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
อันนี้ให้เวลาดูนานขึ้นนิดนึงนะ
ครับ เดี๋ยวค่อยสอนพ่อแกรู้
อ่ะโอเค
โอเค
นะเริ่มยังไงไปตรงไหน
ครับ
แล้วพอจะนับไปด้วยนะเพื่อให้ได้เวลา
ครับ
เร็วขึ้น พร้อมแล้ว
พอครับ
ไป
เริ่ม
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38
ไม่ทันครับ
39 40 41 42 43 44 45 46 47
เรียบร้อยครับ 47เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
เร็วขึ้น
นิดนึง
ก็ไม่ค่อย
อ่ะอีกรอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายจริงๆนะ
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
ไม่ได้ก็ต้องไปหาสถิติใหม่
beginner เรียนมานานแล้วเรียนมา เกือบ จะถึง3 เดือนแล้ว
อ่ะโอเค มาดูตรงไหนนะ
ยากกว่าเดิมพ่อ
มาดูตรงไหนนะ ไม่เริ่มมา เริ่มไปอ่ะ
อ่าฮะ
พร้อมนะ
แป๊บนึงครับ
ดู
ครับพร้อม
ไป เริ่ม
เล่นไม่ต้องประมาท
7 8
อ๋อ
9 10 11
เดี๋ยว
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
โอ้โห
22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37
โหไม่ทันแล้วเหรอครับ
38 39 40 41 42
ได้หน้าเหลือเต็ม
40 41 47 48 49 50 51 52 53
เสร็จแล้วครับ
โอเค
โอ้โห
54ครับ <laughs> โอเค
โอ้โห
โอเคครับ
พ่อทำยาก
ครับผมครับ วันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับยังไม่สำเร็จ ต้องสถิติใหม่ให้ได้ครับ
ไม่ ครับผม โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย